สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะในห้องเรียนภาษาไทยนะครับ ก็มาเรียนกับครูอีกครั้งหนึ่งเนาะ จากคาบที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนกันไปในส่วนของโครงภาพพระราชพงศาวดารเนาะซึ่งโครงภาพพระราชพงศาวดารเนี่ยเหมือนที่ครูบอกไปว่าเราเรียนด้วยกันทั้งหมดสองภาพด้วยกันเนาะซึ่งทั้งสองภาพนี้เนี่ยคาบที่แล้วเราเรียนภาพที่สิบไปแล้วนะครับภาพที่สิบภาพพระสุริโยไทยขัดคอช้างนั่นเองเนาะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนกันในภาพที่ห้าสิบหกนะครับภาพ พันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับนักเรียนอ่าเห็นไหมครับเราเรียนกันในภาพที่ห้าสิบหกเนาะภาพของพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเนาะบางคนอาจจะนึกถึงหมูกระทะนะครับเพราะว่าน้ำจิ้มอร่อยใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวอันนั้นก็เป็นยี่ห้อเนาะของน้ำจิ้มนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูมาเรียนในส่วนของเนื้อหาเนาะที่ระดับชั้นเราจะต้องเรียนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนั้นนะครับนักเรียนเรามาดูก่อนว่าใครเป็นผู้วาดภาพนี้ใครเป็นผู้แต่งโครงภาพนี้นะครับเหมือนที่เรารู้กันนะครับภาพนี้ในที่ขึ้นอยู่อ่าตอนนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่า เหมือนกับในหนังสือของนักเรียนใช่หรือไม่ครับอ่าก็จะมีในหนังสือของนักเรียนด้วยนะครับซึ่งเป็นภาพที่ห้าสิบหกนะครับแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเนาะซึ่งผู้ที่ พระราชนิพนธ์โครงประกอบภาพนะครับผู้ที่แต่งโครงนั่นเองเนาะก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เนาะแล้วก็คนที่เขียนภาพแล้วผู้ที่วาดภาพนะครับก็คือพระวรรณวาทวิจิตรนะครับหรือว่านายทองเนาะอ่าคราวนี้เนี่ยเรารู้ในเรื่องของใครเป็นผู้แต่งโครงไปแล้วเรารู้ว่าใครเป็นผู้วาดภาพไปแล้วนะครับเดี๋ยววันอ่าคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันนะครับว่าเนื้อหาเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย อ่าพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนเนื้อหากันเลยเนาะ อ่านะครับคราวนี้เรามาดูกันที่โครงบทแรกกันเลยเนาะสำหรับเนื้อเรื่องนะครับของพันท้ายนรสิงห์นะครับโครงบทแรกได้กล่าวไว้ว่า สรรเพชญที่แปดเจ้าอยุธยาเสด็จประพาสทรงปาปากน้ำ ล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อ คลองคดโขนเรือค้ำขัดไม้หักสลายอ่าเรามาดูนะครับเรามาถอดความกันเนาะสรรเพชญที่แปดเจ้าอยุธยาก็คือพระสรรเพชญที่แปดเนาะของเป็นกษัตริย์ของอยุธยาพระสรรเพชญที่แปดคือใครเอ่ย อ่าถูกต้องนะครับเด็กๆก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือนั่นเองนะครับหรือพระเจ้าเสือเนาะเสด็จประพาสทรงปลาปากน้ำก็คือไปอะไรเอ่ยทรงปลาคือไปตกปลาเนาะไปตกปลาที่ปากน้ำนะครับ ปากน้ำในที่นี้นะครับก็คือเป็นเอ่อ แม่น้ำสาครบุรีนะครับหรือแม่น้ำท่าจีนในปัจจุบันเนาะซึ่งอยู่ที่เอ่ออะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่บัตรต่อไปดีกว่าเนาะเราจะรู้สถานที่นะครับซึ่งเขาบอกว่าล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อนะครับก็คือเอ่อพระเจ้าเสือเนี่ยนั่งเรือพระที่นั่งนะครับก็คือเรือเอกชัยมาเนาะถึงตำบลโคกขามนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอยู่เนาะอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัด สมุทรสาครนะครับซึ่ง ตำบลโคกขามนะครับณปัจจุบันนี้ก็มีจริงๆนะครับมีสถานที่จริงเนาะเขาบอกว่า พระเจ้าเสือเนี่ยล่องเรือเอกชัยมาถึงตำบลโคกขามเนี่ยปรากฏว่าคลองเนี่ยมีลักษณะที่คดเคี้ยวเนาะแล้วก็ทำให้โขนเรือนะครับโขนเรือก็คือตำแหน่งที่มันเชิดขึ้นไปเหมือนในรูปนะครับนักเรียนด้านบนเนาะเหมือนรูปเลยคือเชิดขึ้นไปตรงนั้นอะโขนเรือนั้นนะครับไปขัดกับกิ่งไม้เนาะทำให้โขนเรืออันนั้นอะหักนะครับซึ่งเมื่อโขนเรือหักอะไรจะเกิดขึ้นครับมีใครพอจะเดาออกไหมเอ่ย อ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่โขนเรือหักนะครับ อ่านะครับเรามาดูต่อหลังจากที่โขนเรือหักแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเขาก็ต่ออีกว่า พันท้ายตกประหม่าสิ้นสติคิด โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้อง พันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทินหัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำศาลอ่าเนื่องจากว่าพันท้ายนะครับนักเรียนพันท้ายในที่นี้หมายถึงตำแหน่งเนาะพันท้ายเป็นตำแหน่งของอ่า คนที่ควบคุมเรือนะครับก็ตกใจเนาะหลังจากที่โขนเรือหักก็ตกใจก็เลยโดดจากเรือนะครับก็คือพันท้ายนรสิงห์นั่นแหละโดดจากเรือไปแล้วก็ทูลกับพระเจ้าเสือบอกว่าเออเนี่ยตัวเองเนี่ยนะทำผิดสมควรที่จะ โดนฆ่าโดนไม่ใช่โดนฆ่าหรอกคือได้รับโทษตามกฎมนเทียนบานนั่นก็คือการประหารชีวิตเนาะเพราะกฎมนเทียนบานระบุไว้ว่า พันท้ายผู้ใดที่ทำโขนเรือหักหรือว่าหัวเรือหักเนี่ยนะครับจะต้องโทษด้วยมรณะโทษก็คือโดนประหารชีวิตนั่นเองเนาะพันท้ายนรสิงห์ก็เลยโดดจากเรือออกไปแล้วก็ทูลกับ พระเจ้าเสือบอกว่าตัวเองได้ทำผิดนะสมควรจะได้รับโทษก็คือการประหารชีวิตนั่นเองและก็ยังทูลขอพระเจ้าเสืออีกว่าให้เอาหัวของตัวเองนะครับกับโขนเรือเนี่ยไป คู่เส้นทำศาลก็คือไปเส้นไว้ที่ศาลนะครับนักเรียนไปเส้นสังเวยเนาะแต่ด้วยตำแหน่งตรงนี้นะครับนักเรียนตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของโทนะครับเป็นตำแหน่งของคำโทเนาะนักเรียนลองดูนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งคำโทเพราะฉะนั้นคำว่าเส้นเส้นนี้นะครับจะมาจากคำว่าเส้นนี้ครับนักเรียน มาจากคำว่าเส้นนี้เนาะ ซอโซ่เนาะ ไม้เอกนะครับ แล้วก็นอหนู อ่ามาจากเส้นนี้นะครับแต่ด้วยเป็นตำแหน่งของตำแหน่งโทเขาเลยใช้คำโทโทษเนาะเพราะฉะนั้นเส้นในที่นี้มาจากคำว่าเส้นสังเวยนั่นแหละนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ อ่าภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอพันไม่ยอมอยู่ยอมมอดมวยพระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อท่านกราบทูลคัดด้วยท่านทิ้งประเพณีนักเรียนลองดูนะครับพันท้ายนรสิงห์เนี่ยก็หลังจากที่โดดลงมาจากเรือแล้วก็มาบอกว่ามายอมรับโทษยอมรับความผิดของตัวเองที่ทำผิดไปแล้วนะครับก็ พระมหากษัตริย์และพระเจ้าเสือเนี่ยก็ยกโทษให้เนาะ บำเหน็จนะครับก็คือยกโทษให้ เพื่อเป็นการรักษาน้ำใจนะครับของถนอมใจเนาะคือรักษาน้ำใจของพันท้ายนรสิงห์เนาะคือยกโทษให้บอกไม่เป็นไรหรอกนะครับอะไรเงี้ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยไม่มีใครตั้งใจเนาะเดี๋ยวเราจะสั่งให้ทหารเนี่ยปั้นรูปขึ้นมาแล้วให้ฟันรูปนั้นแทนพันท้ายนรสิงห์แต่ให้ถือว่าเป็นการฟันพันท้ายนรสิงห์แทนเป็นการประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์เนาะแต่เมื่อพระเจ้าเสือเนี่ยเสนอข้อเสนอมาให้แบบนี้นะครับ พันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมรับเนาะไม่ยอมรับข้อเสนอนั้นแล้วก็กลับทูลกลับไปกับพระเจ้าเสือบอกว่าท่านทำอย่างนี้เนี่ยท่านทิ้งประเพณีนะท่านไม่ปฏิบัติตามกฎมนเทียนบานหรือว่ากฎหมายนั่นเองนะครับนักเรียนเห็นไหมครับว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยไม่ยอมรับโทษเลยเนาะแม้แต่ว่าพระมหากษัตริย์จะอภัยโทษให้แล้วนะครับแต่ พันท้ายนรสิงห์ก็ยังไม่ยอมนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะว่าเป็นยังไงเอ่ย อ่ามาที่บทสุดท้ายนะครับสุดท้ายเนี่ยภูมีปลอบกับตั้งขอบรรลัยพ่อจำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้า โขนเรือกับหัวพันเส้นที่สารแลสารสืบกฤติคุณเขาคติไว้ในสยามนักเรียนครับเมื่อ พันท้ายนรสิงห์เนี่ยกราบทูลกับพระเจ้าเสือไปบอกว่าท่านทิ้งประเพณีท่านทำไม่ถูกต้องนะท่านทิ้งจารีตประเพณีท่านทิ้งกฎหมายเนี่ย ว่าพระเจ้าเสือเนี่ยก็ยังไม่ละความพยายามเนาะในการที่จะอภัยโทษให้เนาะก็ยังไปปลอบอีกนะครับปลอบว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่เป็นไรมันเป็นเหตุสุดวิสัยมันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ กลับตั้งเนาะก็คือ พันท้ายนรสิงห์เนี่ยกลับ บอกกับ พระเจ้าเสือบอกว่ายังไงเนี่ยตัวเองก็จะขอตายขอให้ประหารชีวิตตัวเองตามกฎมนเทียนบานนะครับจนสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าเสือก็สุดความสามารถที่จะปลอบกับพันท้ายนรสิงห์นะครับจึงจำใจที่จะสั่งให้เพชฌฆาตเนี่ย ฟันคอของพันท้ายนรสิงห์นะครับแล้วก็ให้เอาหัวเรือกับ หัวเรือแล้วก็หัวของพันท้ายนรสิงห์เนี่ยนะครับไปเส้นไว้ที่ศาลนะครับไปทำศาลเพียงตาไว้เนาะแล้วก็ให้ ศาลนั้นเนี่ยเป็นที่ระลึกถึงนะครับ วีรกรรมของพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะครับแล้วก็คติไว้ในสยามก็คือสืบเอา ยังคงไว้อยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับอ่าเราเรียนจบไปแล้วนะครับเนื้อหาน้อยมากเนาะสำหรับบทนี้นะครับเพราะเป็นโครงแค่สี่บทเนาะเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนนักเรียนจะเห็นได้ว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเป็นคนที่อะไรเอ่ยหนึ่งเลยคือกล้าหาญสองมีความรับผิดชอบนะครับสองอ่ะสามก็คือมีความซื่อสัตย์เนาะแล้วก็สี่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถเนาะในการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่านักเรียนไปหลังจากที่เรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับหากว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสหรือว่าได้นำ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้นำ องค์ความรู้ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยนะครับตัวเองจะได้เป็นคนดีแบบพันท้ายนรสิงห์เนาะอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเนาะไปทบทวนความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ